ยกหน้าเกตได้ไหม
ไม่ได้พี่ต้องยกไปที่ไปเกตสุดท้ายที่พี่ผ่านมาถ้าถ้าพี่จะยกนะ
วินเลยครับพี่ ต้องปาดให้ได้ใช่ไหม
อีกทีกระดิ่งอะพี่
อีกทีอีกทีอีกที กำลังสวยแล้วพี่จำเลย เออ
โดนอีกรอบนึงนับกี่ทีพี่
โดน
โดดขึ้นมา
กี่ทีก็ติ๊กทุกทีครับ
กระโดดขึ้นมา
ไปเรื่อยนะโดนโดนก็
กระโดดขึ้นมาโอ้ย โอ้ย
หนักไม่ไหวแล้ว
โอ้ย โอ้ย เอ้ย อย่างมัน เอ้ย เอ้ย
เบิร์ดยอมด้วย
วินใช้ไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ต่อใช้เลย
ไม่ได้ต่อใช้ไว้อ๋อ เอ้ย อือฮะ
เรียบร้อย
เอ้ยอือหือ
พี่ครับเติมเติมหินหน่อยได้ไหมพี่
อือหือ
เหมือนผมมาวาง
แล้วถ้าจับถอดใจจะจับยกอะพี่
ขุดไว้ให้คนอื่นเลย
พี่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 มานี่พี่มานี่ชนไปเลยในในเมื่อในเมื่อมันพังแล้วพี่โดนไปแล้วพี่ชนไปเลยพี่อย่าไปขุดดินเยอะ ไป
เบิร์ดบอกว่าอย่าไปขุดดินเยอะสงสารพี่
ยางคงมีแค่นี้เองพี่ยางไปแค่นี้เองชิดขวาพี่ชนชนกระดิ่งไปเลย
ขวางยังไม่ขึ้นเลย
ไม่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 พี่ก็ขึ้นแบบนิดนึงดิเออเออไปไปขวาไปขวาไปขวาไปเลยขวาไปเลย ชนไหมชนไหม ชนเอออย่างนั้นแหละแต่ว่าอย่างนี้ยอมเสียงี้ดีกว่าตั้งแต่
เออ